สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะครับ นี่เราจะพามาดูปกติมันจะมีตารางน้ำขึ้นน้ำลง ตอนนี้มันหลุดไปละ วันนี้น้ำลงตอนสิบโมงครึ่ง ไปแล้วนะ ลงสูงสุดต่อวันไป search ได้ใน Google นะครับ พิมพ์ว่าตารางน้ำขึ้นน้ำลง เนี่ยเราพาไปดูรางที่อยู่ในน้ำนะ นี่เห็นไหม รางมันลงไปแบบนี้ รางมันจะแช่น้ำแบบนี้ แล้วแต่วันนะ เห็นไหม นี่เรือที่ลงไปแล้ววันนั้นถ่ายไม่ทันนะเรือ เขาก็มาเก็บสีได้ โอ้ยลื่นนะเนี่ย ลื่นนะเนี่ยทุกคน ปื๊ดเลยนะเนี่ยดูโอ้โหเนี่ยปื๊ดเลยนะ นี่มันก็จะประมาณนี้ที่เรือมันชอบตกราง สาลี่นะสาลี่ตกราง ดูลงมาลึกไหม อ่า เห็นไหม ลองดูคลิปเก่าๆที่ เรือขึ้นคานเขาคนยืนอะนะ เนี่ยดูเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ที่เลน ลงได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะลื่นซะก่อน นี่นะ ประมาณนี้นะทุกคน ลึกไหมไม่ค่อยมีขยะเท่าไหร่ก็มีโคลนแหละที่ทำให้ล้อ ล้อชอบตกรางอ่ะ นี่นะ นี่เดี๋ยวเดินพาไปดูมุมข้างบ้างเผื่อยังมองไม่ออก ว่ามันลึกแค่ไหน นี่นะเรือเขาจะมาขึ้นคานหรือจะลงคานได้ต่อเมื่อตอนน้ำขึ้นนะ นี่นะตอนนี้ก็จะเงียบๆหน่อย ช่างไม้ช่างหมันเขาก็อยู่ข้างในนะเดี๋ยวไว้ไปถ่ายให้ดู นี่พาไปดู น้ำลึกแค่ไหน นี่นะ ต้องลุยหญ้า ลุยผักบุ้งทะเล นี่รามก็จะเนี่ยจะลงมาลงมาแบบเนี้ย ปื๊ดลงไป มันก็สุดแต่แค่นี้ แล้วเนี่ยปูเต็มเลยเห็นไหม ปูยังกับ ปูยังกับแมงสาบเนี่ย คือปูนะ เนี่ยปูนะไม่ใช่แมงสาบนะ
ลาดนี่เชือน
อ๋อ
ยกมันจะโยกออกเลยลันลาดนี้พายจะลาดนี่เลย
เนี่ยช่างสีช่างสีก็มาทาสี
ลาดที่ตามจะเอา ตามมันออกเลยลันทำนี่
ที่ในน้ำได้
แต่ตามตัว โยกไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปไปดูต่อ มีแต่เศษกระเบื้อง
อาเวอาวา ลาวา ลาวายาเล
<laughs> เขาพูดว่าอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ฟังมานานแล้ว
แต่ว่าเพราะดีอ่ะ
อ่าเพราะดีเป็นเพลงนะ เดี๋ยวพอเร่งๆเขาจะเร่งจังหวะ
ใช่ครับ
ไม่รู้เขาพูดว่าอะไร
เรื่องคำพูดที่ทำให้มัน
เหมือนช่วยกันออกแรงอะนะ
ใช่ครับช่วยออกแรงกันให้เสมอเวลาดึงอ่ะ
อ๋อนึกนึกว่านึกว่าฟังออก <laughs> ไม่ออก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
เขาลองไปเรื่อยๆครับ
อ๋อครับ อืม เขาอารวายาเล่ เขาสาวอ้วนนะได้ยินไหม ฟังดีๆนะ อยู่ฝั่งนู้นก็เข้าไปไม่ได้อะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ นะพาไปดูข้างใน อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพามาดูอะไรอีกแป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ